สวัสดีค่ะคุณผู้ชมขอต้อนรับเข้าสู่ช่วงเวลาของรายการ IPM Update กับลูกปลาสิโปไทยค่ะ หัวข้อในวันนี้จะเป็นอย่างไรบ้างนั้นไปชมพร้อมๆกันเลยค่ะ
ดีป้าเนรมิตงาน Thailand Smart City Week 2020 หนุนประชาสัมผัสเทคโนโลยีดิจิทัล เพื่อการพัฒนาเมืองอัจฉริยะ พร้อมเสิร์ฟกิจกรรมหลากมิติ เพื่อขับเคลื่อนไทยสู่เมืองอัจฉริยะระดับโลก นายพีรนันท์ ศรีหงส์ประธานกรรมการกำกับสำนักงานส่งเสริมเศรษฐกิจดิจิทัล หรือดีป้า เป็นประธานเปิดงาน Thailand Smart City Week 2020 มหกรรมการแสดงเทคโนโลยีด้านการพัฒนาเมืองอัจฉริยะ ในรูปแบบของ Real Digital Event ครั้งแรกของประเทศไทย จัดโดยสำนักงานเมืองอัจฉริยะประเทศไทย ภายใต้สังกัดกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคม เพื่อที่จะผลักดันประเทศไทยสู่การเป็นเมืองอัจฉริยะระดับโลก พร้อมสานต่อการพัฒนาเครือข่ายเมืองอัจฉริยะทั้งภายในประเทศและระดับสากล อีกทั้งเป็นสะพานเชื่อมให้ประชาชนเข้าถึงและสัมผัสเทคโนโลยีดิจิทัลเพื่อการพัฒนาเมืองอัจฉริยะได้ง่ายขึ้น เพื่อให้เกิดการต่อยอดและประยุกต์ใช้ได้อย่างเหมาะสม ก่อนนำไปสู่การพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมของประเทศอย่างยั่งยืน
เราไม่เคยหยุดอยู่กับที่นะครับก็ตั้งแต่เรามีการขับเคลื่อนเมืองอัจฉริยะมาตั้งแต่ปี 61 นะครับเราก็มีการตั้งคณะกรรมการ มีการคัดกรอง มีการวางรูปแบบระบบวิธีการทำงาน ให้ประชาชนเนี่ยสามารถเข้ามามีส่วนร่วมได้ ขณะเดียวกันในเวทีนานาชาติเนี่ยเขาเฝ้าดูเมืองไทยอยู่นะอย่างเช่นครั้งล่าสุดเมื่อปี 62 มีการประชุมเขาเรียกว่าอาเซียน ROK ที่ประเทศเกาหลีนะครับเขาบอกเมืองไทยกำลังจะขับเคลื่อนยังไงอยากเห็นภาพนะครับจะเห็นวันนี้เนี่ยมีท่านทูตานุทูตมานะครับทั้งหมด 10 ประเทศด้วยกันนะครับก็แสดงว่าทุกคนก็อยากรู้เมืองไทยเนี่ยจะมีการขับเคลื่อนอะไร เราก็รับปากว่าปีนี้เนี่ยน่าจะมีการโชว์มิติที่ประชาชนมีส่วนร่วม แล้วก็จะเป็นการจัดงานที่ให้ประชาชนได้มีเขาเรียกว่าการมีความรู้มากขึ้นนะครับทั้งตัวเมืองเองตัวประชาชนเอง ก็เลยเป็นการจัดงานครั้งนี้ขึ้นมาในเวทีระดับนานาชาติครับเราบอกว่าเราการจัดงานเนี่ยในช่วงที่ผ่านมาจะเป็นห้องประชุมนะครับแล้วทุกคนก็เข้ามาจอยแล้วก็มานั่งประชุมแล้วก็กลับไป แต่ครั้งนี้เนี่ยเป็นการจัดงานตลอด1อาทิตย์นะครับวันที่ 16 ตุลาคม ถึงวันที่ 22 ตุลาคมเนี่ยเพื่อให้ประชาชนสามารถเข้าได้ทุกช่องทางเลย มีทั้งโลกของ physical ก็คือโลกของพื้นฐานห้องประชุมอย่างเงี้ยนะครับหรือแม้แต่โลกออนไลน์นะครับในรูปแบบงานมีทั้งหมด 4 ธีมด้วยกันนะครับ ธีมแรกเราอยากให้ประชาชนได้เรียนรู้ว่าเมืองอัจฉริยะเนี่ยไม่ได้ไกลเกินตัวนะครับอยู่ใกล้แค่ตัวนิดเดียวเองนะครับอย่างชีวิตประจำวันของเรานี่แหละนะครับ2เมื่อมีการเรียนรู้แล้วผ่าน speaker ที่มาจากเวทีนานาชาติส่วนหนึ่งมีจากภาคประชาชนคนไทยส่วนหนึ่งนะครับคนละครึ่ง 40 speaker บนเรียกว่า webinar นะครับสามารถติดตามได้ที่SCW นะครับ .smartcitythailand นะครับ .or.th นะครับก็ไปดูซิว่ามันมีพื้นที่จริงตรงนั้นจากการที่เขาพูดกันอยู่ตรงไหนบ้าง เราก็กำหนดพื้นที่จริงไว้ทั้งหมด 12 พื้นที่ด้วยกันนะครับ 12 พื้นที่ก็จะมีการทัวร์เปิด Public นะครับให้ประชาชนดูว่า เอ๊ะที่เขาทำ Smart Living คืออะไรSmart Security คืออะไรSmart Environment คืออะไร Smart Economy คืออะไร อยากเห็นจริงๆ ก็ไปดูในพื้นที่เหล่านั้นตัวอย่างเช่นที่จุฬาปากคลองตลาดนะครับหรือแม้แต่ที่ตรงลาดพร้าวเองเป็นต้นนะครับหลังจากนั้นก็จะมีการจัด hackathon เมื่อประชาชนอยากมีส่วนร่วมเนี่ยเราก็จัดห้องหนึ่งขึ้นมาว่าถ้างั้นจัดเป็นทีมมาคนที่อยากจะพัฒนาประเทศไทยให้เมืองไทยน่าอยู่ขึ้น ประชาชนมีชีวิตที่ดีขึ้น ก็มีทั้งหมด 67 ทีมด้วยกัน คัดกรองจากคณะกรรมการระดับนานาชาติแล้วก็ภายในประเทศแล้วเนี่ยเหลือ 12 ทีม final เมื่อวานนี้นะครับ 12 ทีมเนี่ยก็จะไปงวดกันแล้วว่าเอ้ยเขาจะต้องมานำเสนอว่าประเทศไทยสุดท้ายประชาชนจะมีชีวิตที่มีสุขมากขึ้น คุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นได้อย่างไร ทางออกครั้งนี้เนี่ยจะประกาศผลกันวันที่ 22 นะครับว่า solution นั้นคืออะไรจากน้องๆร่วมประเทศไทยนี่แหละนะครับ แล้วสุดท้ายน่าจะมีพื้นที่ให้เขาจับคู่กัน ก็เรียกว่าคนที่อยากพัฒนาพื้นที่พัฒนาเมืองก็เรียกว่า Meet นะครับก็เรียกว่า Business Matching 4 ธีมเนี่ยมีทั้งโลกที่เป็น physical แล้วก็ non physical ในครั้งนี้ที่เรียกว่าไฮบริดต้องเรียนท่านพี่น้องประชาชนคนไทยนะครับน้องๆลูกหลานทั้งหลายว่าการจัด Smart City Week ครั้งนี้นะครับเป็นจุดหนึ่งที่ประชาชนมีส่วนร่วมนะครับว่าจะเป็นการเรียนรู้นะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการที่จะไปชมสถานที่จริง การมาเขาเรียกว่าการ hackathon นะครับเรื่องการเขาเรียกว่าเอาความคิดออกมาแปลงไปสู่การปฏิบัตินะครับและสุดท้ายมีการจับคู่ solution สามารถติดตามได้ที่ SCW Smart City Week นะครับ scw.smartcitythailand.or.th หรือพิมพ์เข้าไปในที่ดีป้าก็ได้นะครับ DEPA นะครับก็จะเจอเลยเข้าไปใน Facebook นะครับก็มีการอยู่ในโลกครับเรียกว่าโลกไซเบอร์หรือโลกออนไลน์เราอยู่ด้วยนะครับ
ถึงวันที่เท่าไหร่ยังไง
วันที่ 16 ตุลาคมถึง 22 ตุลาคมนี้อย่าพลาดนะครับหรือถ้าผ่านมาแถวนี้ก็มาที่ 3 ย่านได้ครับ 3 ย่านมิตรทาวน์ครับ
และสำหรับวันนี้นะคะหมดเวลาของรายการ IPM Update กับลูกปลาสิโปไทยลงไปแล้ว ลูกปลาและทีมข่าวต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ